สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Munin นะครับ อยู่กับ EP เดิมนะฮะ รายการเดิม Munin Story นะครับ โอเค ต้องบอกก่อนว่า EP นี้ผมจะแบ่งเป็นตอนย่อยลงไปอีกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น EP ที่ น่าจะเป็นชั่วโมง แล้วก็ของผมก็ยังมีไม่ครบด้วย นะครับ นั่นก็คือรีวิวคลังแสงของผม เอากีตาร์ก่อน เดี๋ยวเอฟเฟกไป เป็นถือว่าเป็น EP 4 EP 5 ไป เนื่องจากผลการตอบรับดีมากนะครับ EP 1 คนดูเป็น100 EP 2 แม่งคนดูหลักสิบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำต่อดีหรือเปล่านะครับ ก็ เหนื่อยใจ แต่ไม่เป็นไรทำขึ้นมาดูเองเล่นๆขำๆนะครับ โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการ รีวิว แล้วก็ ผมต้องเกริ่นก่อนว่ากีตาร์ทุกตัวที่ผมมี มันจะมี story behind ข้างหลังทุกตัว มันจะมีความพิเศษ และส่วนมากผมจะซื้อแล้วจะไม่ขาย ก็คือ จะเก็บรักษาดูแล แล้วก็ หยิบมาเล่น แต่ว่าตัวที่เล่นจริงๆ จะมีอยู่แค่2ตัว 3ตัวเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาบอกกัน เรามาเริ่มจาก น้องใหม่สุดเลย นะครับ ก็คือ นี่ครับ นี่เห็นไหมเอากล่องอันนี้ ตัวนี้คือ G&L AZ นะครับ หรือว่าเทเลที่เรารู้จักกัน ต้องบอกว่า G&L เป็นแบรนด์ที่ ดีอันหนึ่งและเป็นแบรนด์ที่ผมว่า underrate มาก เพราะว่า ในความคิดนะ เพราะว่าคนบางคนยังติดคำว่า Fender ยังไม่รู้จักอยู่ แต่จริงๆแล้วแบรนด์นี้ คนที่ทำก็คือคุณ Leo Fender นะครับ ก็คือ ตอนที่เขาป่วยเขาก็ขายบริษัท Fender ทิ้งไปนะครับในช่วงอันนี้ประวัติเดี๋ยวต้องไป รื้ออีกผมขี้เกียจมานั่งเล่าแต่คร่าวๆแล้วกัน Fender ก็คือคนที่คิดค้นกีตาร์ Fender Leo Fender แล้วเขาก็ขายบริษัททิ้ง เพราะว่าตอนเขาสุขภาพไม่ดี แล้วพอเขาเริ่มหายดีแล้ว เขาก็กลับไปนั่งเป็นที่ปรึกษา ให้กับ Fender อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไม่รู้กี่ปีหรือยังไงเนี่ยเขาก็ออกมากับเพื่อนเขา แล้วก็มาตั้งบริษัทตัวเองชื่อ G&L ย่อมาจากอะไรวะ อะไร G นี่ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ L นี่คือ Leo Fender นะครับ เขาบอกว่าเป็นกีตาร์ยี่ห้อนี้เขาทุ่มเทมาก ก็คือว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคือ ราคาต้องจับต้องได้ และเทคโนโลยีที่ใช้ จะต้องดี และสาเหตุที่ผมซื้อตัวนี้ก็เพราะว่า ยังไงดี 1 ผมชอบ Tele 2 วินเทจ 3 ปิกอัพรุ่นนี้นะครับ จะเป็นปิกอัพตัวที่เหมือนกับเขาบอกว่า เป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว ประมาณอยู่ในช่วงโค้งชีวิตสุดท้ายของ คุณ Leo Fender ที่เขาดีไซน์เอาไว้นะครับ ก่อน เขาจะเสียชีวิตไป รู้สึกตัวนี้จะเสียงจะคล้ายๆกับ P90 นะครับ แล้วก็ ความหนักนี่คือหนักมากเลย เป็นไม้มาฮอกกานี รุ่นนี้มันจะมี ไม้ ash กับมาฮอกกานีนะ แต่ตัวนี้จะเป็นมาฮอกกานี แล้วก็เป็นเมเปิลคอเป็น เมเปิลนะครับ ส่วน fingerboard เป็น rosewood นะครับ headstock อะไรก็เป็นของ GL หมดเลยนะครับ ลูกบ่งลูกบิดอะไร อันนี้ไม่ใช่ลูกบิดล็อกสายนะครับ แล้วก็ ตรงสะพานอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของ G&L หมดเลยนะครับ สิ่งอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ต่อคอตรงนี้ได้ดีเลยนะครับแน่นหนาสีสวยมาก แล้วตัวที่สำคัญคือตัวนี้ผมเพิ่งไปได้มาสดๆร้อนๆเลย แต่ที่แปลกคือ แม่งหาซีรีส์ในเขาเรียกอะไรนะไอเบอร์อะไรพวกนี้ไม่เจอเพราะว่ามันเป็นรุ่น special ที่ ทำมาจำกัด limited มาก ตั้งแต่เขาเรียก วันผมไปดูมา เขาบอกว่าตัวเนี้ยผลิตตั้งแต่ปี 2013 เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับเป็น remaster ของตัว Tele ที่ Leo Fender ทำไว้ช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตเขานะครับพอเขาจะเสียชีวิตไปก็จะเป็น เหมือนกับไป rebuild ขึ้นมาให้เป็นวินเทจ แล้ว output ตัวนี้แรงมาก คือ P90 น่ะ คือแบบ เล่นร็อกได้เลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นแบบ Heavy Metal หรือ Death Metal หรือว่าอะไรที่แบบเป็นทรง Tele Jim Root นะครับ อันนี้คือ แน่ๆดีเลย อันนี้ผมใส่สายเบอร์10นะครับ มันจะเข้ากันมากเลย งานดีครับ สวยมาก แล้วก็เป็น ตัวที่ ผมรู้สึกผมคุยกับทางร้าน เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายที่เขานำเข้ามา แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เหลือในสต็อกด้วย รู้สึกว่าตัวนี้จะมีอันนึงอยู่ ที่คุณที่หนูชื่ออะไรนะ ของช่อง d s Studio เขาเคยรีวิวเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่า อันเนี้ยเป็น ตัวสุดท้ายจริงๆที่ออกจากร้านแล้ว เพราะว่า เขาไม่มีใคร คือไม่มีใครสนใจเลยนะ ตัวนี้หมายถึงว่ามันทิ้งไว้งั้นอะ แต่ว่าผม บังเอิญไปเจอมันอยู่ในหลืบ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ใช่ว่ะ แล้วเหมือนกับ มันเก่าด้วย แล้วรุ่นนี้มันไม่มีแล้ว มันผลิตมาแค่รู้สึกว่าจะเป็นล็อตเดียวมั้งเท่าที่ผมไปหาอ่านมานะ แต่อันนี้ข้อมูลไม่แม่นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับ แต่ว่าเป็นว่าเป็นกีตาร์ที่ดี แต่ถ้าส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะเป็นรีวิวเป็นคลิปหน้า ตัดไป อันนี้คือรีวิวเฉพาะกีตาร์ก่อน แล้วก็ ประวัติว่าทำไมผมถึงอยากได้อะไรอย่างนี้ ก็นะครับ จบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบการรีวิวกีตาร์ตัวแรกนะครับ ก็คือ GNL นะครับ อันนี้จะเป็น Tribute Series นะครับ ไม่ใช่ตัว ตัว Custom Shop ของอเมริกานะนี่เป็นตัวผลิตอินโด แต่จริงๆแล้วงานดีมากเลยนะ เมื่อเทียบกับ ยี่ห้อตึ๊ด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 ไม่บอก แต่ว่า character ในราคานี้มันเป็นอะไรที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ สวยวินเทจ มากๆนะครับ ไม้ดูยิ่งเก่าและยิ่งเก่าเก็บยิ่งดูดีนะฮะแต่ราคาก็อาจจะตกหรือไม่ตกอันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่ามันเก่า ดี ยังไม่ทันคือเขาเรียกอะไรมันเก่ามาก <laughs> ตั้งแต่ก่อนคือซื้อมาปุ๊บเก่าเลยนี่คือความชอบอย่างหนึ่ง ของผมคือแต่ว่าสภาพแบบดีมากเพราะเขาเก็บรักษาไว้ดีมากนะครับละครับ เรามากันตัวที่2นะฮะอันนี้ก็จะเป็น กีตาร์ signature ผมเองก็คือ Shark Tele Custom นะครับ อันนี้ผมเคยอธิบายไปตอน EP 1ละ อันนี้จะทำมาจากไม้ Ash นะครับ แล้วก็คอเป็นเมเปิลนะครับ อันนี้พี่ตุ๋ยเขาก็ได้ดีไซน์มาได้ดีมาก แต่เมื่อเทียบกับตัวเมื่อกี้คือ ตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงวินเทจที่เขาเรียกว่าอะไร ดูคลาสสิกมีความเป็น Fender กว่า แต่ตัวเนี้ย ผม แกใส่พี่ตุ๋ยแกใส่นี่ให้ผม เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ Active กับ Passive ตรงนี้ ก็คือถ้า Active นี่คือ Active หมดเลยนะ ทั้ง2 Pick Up เลย แล้วที่จะเป็น Special Shark Wiring นะครับ 2 อัน เสียงตัวข้างบนนี่ตัวคอนี่ก็จะเป็น คล้ายๆกับFender ออกแนว Fender นะฮะ แต่ว่าข้างล่างนี่จะเป็น ออกแนวเป็น DiMarzio บวก Seymour Duncan นิดๆนะครับ แล้วก็ Output นี่คือแบบ สามารถเล่น เมทัลได้คนผมว่าคนแม่งคงจะตลกอะแบบว่าไปยืนบนเวทีเงี้ยแล้วเล่นแบบเพลงแบบ สไตล์ Slipknot สไตล์ Metallica แต่ว่าถือ vintage Tele ขึ้นไปนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ คือเอาอยู่เลยอะคือเพื่อนผมยังบอกเลยว่า มันเป็น character เป็น Fender หมายถึงว่ารูปร่างหน้าตาความสวยงามนะ แต่เสียงเนี่ยเหมือนกับ Les Paul Gibson Les Paul มากนะครับ ไม้ตัวนี้หนักมาก หนักจริงๆ หนักกว่าตัวเมื่อกี้อีก เดี๋ยวจะมีวงจรคืออันนี้ยังไม่ยังต้องย้ำก่อนว่าตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ประมาณ 70-80% เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนลูกบิดไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ คุยกันไว้แล้วนะครับ ก็คืออันนี้มาโชว์ก่อนว่า อันนี้เป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก แล้วก็ภูมิใจแล้วครับ เป็นกีตาร์คนไทยนะครับ ก็อยากให้สนับสนุนของไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ตัวนี้ ราคา ยังบอกไม่ได้นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วน่าจะ3เท่าไหร่นั่นแหละ ไม่บอก บอกแค่นี้แหละ <laughs> โอเค ให้ดูข้างหลัง ไม้คือลายไม้มันสวยมากแบบ คือแบบก๊อกก๊อกก๊อกแข็งแข็งแข็งจริง นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมใช้บ่อยมากช่วงนี้ เพราะว่า เอาไว้เล่นเพลง แนวบอดี้สแลม แนวพี่ยอดครับ มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีความ เป็น character ของตัวมันเองสูงมากตัวนี้นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Fender Player Series นะครับ Strat นะครับ จะเป็นรุ่นเม็กซิโกนะฮะตัวนี้ คือต้องบอกที่มาก่อนว่า อย่างของ Shark ตัวเมื่อกี้คือที่มา อันนี้ผมเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เดี๋ยวตอนเสร็จจริงๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึง นะครับอันนี้มาถึง Fender นะฮะ เป็น contour body นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างลูกบิดอะไร Floyd Rose เอ้ย ไม่ใช่ Floyd Rose tremolo bridge กับพวกนี้ก็จะเป็นของ Fender หมดเลยนะครับ เป็นซิงซิงซิงนะครับ ซึ่งปกติผมต้องบอกว่าผมเป็นคนไม่ใช้ single coil ผมไม่ชอบ เพราะว่า ไม่ใช่เสียงจีมันไม่ใช่แนวผมต้องแบบ heavy แต่ถามว่า เล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าตัวนี้ เสียงมันจะ ออกโทนแหลมหน่อยนะฮะ ที่มาที่ผมได้ตัวนี้มาก็เพราะว่า ผมอยากมี แบรนด์ดังๆ หมายถึงว่า Fender หมายถึงว่าอะไรนะ Fender Gibson Schecter หรือว่า Dean เนี่ย คือผมอะอยากมีแบบอย่างน้อยตัวหนึ่งคือมันเป็นความฝันว่า เฮ้ยโหมี Fender เว้ย Fender Japan Fender อเมริกา อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่จริงๆ ตอนแรกผมอยากได้เป็น Fender ของ Tele Jim Root แต่ว่าของหมดนะครับ หมดไม่ว่า แพงด้วยนะ <laughs> แพงกว่าตัวนี้อีกผมก็เลยว่าเอ้ยตัวนี้โอเค ราคามันถูกมานิดนึงก็เลย ซื้อมานะฮะ น่าจะประมาณเท่าไหร่ว่า20,000ปลายๆหรือ3เนี่ยแหละ นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยไปบ่นให้ใครนะ สักคนหนึ่งเนี่ยแหละ ฟัง ว่าพี่ทำไมโทนแม่งแหลมยังวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า มึงก็ลดโทนสิ เออเว้ย ผมก็เลยต้องปรับโทนอยู่ที่ประมาณเลข8อะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดลงมานิดนึง แล้วก็ส่วนมากตัวนี้ผมจะใช้เล่นเป็นเพลงคาราบาว หรือ เพื่อชีวิตมากกว่านะครับ เพราะผมจริงๆผมเป็น เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นเล่นกีตาร์ผมคือเล่นแนวเป็นเพื่อชีวิตกับคันทรีซึ่งตัวนี้ก็ รับได้นะครับ โอเคเลย แล้วก็บางทีผมก็อยากจะเล่นบลูส์เล่นอะไรเงี้ยแบบ slow jam ขำๆคนเดียวเหงาๆเงี้ย ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งตัวที่ผม ภูมิใจที่ได้มานะครับว่ามันเป็น Fender นะครับ โอเค ตัวที่ 4 ครับผม เห็นไหม อันนี้คือ Jackson นะฮะ หลายๆคนอาจจะคุ้นๆนะฮะตรงนี้ ถ้าใครเห็นตัวสีส้ม มันก็จะเป็นของพี่แป๊บ Sweet Mullet นะฮะ คือตอนแรกอะผมจะซื้อแบบพี่แป๊บที่เป็น7สาย แต่พอดีมันหมด ไวมากผมไปไม่ทันแล้ว ผมก็จะไปซื้อรุ่นของ Mick Thompson ที่เป็น มีกีตาร์ Slipknot ที่ตรงปิกอัพจะเป็น Seymour Duncan รุ่น Mick Thompson ที่จะเป็นตัว S ใช่ซีโมป่าวะไม่รู้แต่มันเป็นตัว S แล้วก็ มันจะมีขาวกับดำสีขาวกับสีดำแต่คือของหมดเหมือนกัน เหลือแต่สีดำแล้วซึ่งผมอยากได้สีขาวผมก็เลย น้อยใจอกหักผมก็เลยมาได้แจ็คสันตัวนี้แทนซึ่งราคาแม่งก็ถูกลงมาแบบ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตในจีนต้องบอกก่อนว่า กีตาร์เดี๋ยวนี้ในจีนก็ไม่ใช่ว่าแย่นะก็ดีนะแต่ว่าต้องดูดีๆนะครับ ไม้อันนี้เป็นไม้อะไรวะจำไม่ได้ละ น่าจะแต่ว่าอันนี้เป็นเมเปิลกับ rosewood เหมือนเดิมผมส่วนมากกีตาร์ของผม 90% นี่คอนี่จะเป็นfingerboard นี่จะเป็น rosewood ผมแยกไม่ออกนะแต่คือมันเป็นความ ชอบส่วนตัวเพราะผมว่าไม้มันสวยดีแล้วก็ ไม่รู้ผม มันจำง่ายดี <laughs> อันนี้ลูกบิดนะครับก็จะเป็น แจ็คสันนะฮะ ทุกอย่างก็จะเป็นแจ็คสันหมดนะครับ ส่วนปิกอัพตัวนี้ก็จะเป็น ปิกอัพโรงงานนะก็คือปิกอัพเป็นแจ็คสันแต่ว่า output ที่ได้เนี่ยพุ่งมากๆเทียบกับ EMG อะไรได้นะหมายถึงว่า Passive EMG เขาเรียกว่ารุ่นอะไรวะจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่ว่า มันก็เทียบเท่าได้แต่ถ้าเกิดจะเอาไปโมเพิ่ม อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวเลือกที่ดีเลยที่จะไปโมเพิ่มสาเหตุ หลักๆที่ผมซื้อแจ็คสันเพราะผม ชื่นชอบ พี่แป๊บ Sweet Mullet แล้วก็ <laughs> มิกทอมสันนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่แป๊บเขาจะใช้เป็น Schecter กับ อะไรวะ Gibson SG นะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า เสียง มันผมตัวนี้ผมเอาไว้ drop 4อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเอาไว้เล่นแนว อุดสาย สายมันก็จะย้อยๆหน่อยอันนี้เป็นสายเบอร์10นะครับแต่ลืมบอกไป Shark ตัวเมื่อกี้เป็นสายเบอร์9นะว่ามันจะเล่นง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ Fender ก็จะเป็นสายเบอร์9นะครับผมลืมบอกไป ส่วนมากถ้าเป็นวินเทจหน่อยผมจะใส่เป็น เบอร์9อ่ะเพราะว่ามัน เล่นง่ายแล้วเวลาแบบเล่นบลูส์อะไรมัน feel อ่ะเวลาโยกปุ๊บ ไม่เจ็บไม่อะไรกดเบาๆ เล่นชิลๆนะครับ อันนี้เป็นแจ็คสันรุ่นอะไรวะไม่รู้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วสวย นะครับสวยมากอันนี้เป็นตัวที่5นะครับเป็นตัวในตำนานของผมเลยเป็น กีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกของผมเลยก็ได้ที่หารตังกับแม่ซื้อคนละครึ่งแต่จริงๆก็แม่ออกนั่นแหละ อันนี้จะเป็น Epiphone Les Paul นะครับรู้สึกว่าตัวเนี้ย ความพิเศษของมันก็คือที่ผมภูมิใจมากก็คือ ผมอยากได้ Les Paul แล้วตอนนั้น Epiphone งานดีนะเมื่อเทียบกับตอนนี้ผมว่าเฉยๆ แต่สายนี้ดีนะ อันนี้เป็น Kurt Mangen ของ Shark นะครับ เป็น signature ที่มีไอ้ซองเป็นหน้าเปียโนกับน้องเปียโนกับน้องเพลงนะ คือตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนที่มาคือตอนผมอยากได้ Les Paul ด้วยเป็นวัยเด็กเมื่อประมาณ 8-9 ปี 10 ปีที่แล้วมั้งตัวนี้ แล้วตัวนี้ความพิเศษของมันคือ ปิกอัพ อะไรพวกนี้ของมัน เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไปโคลนมาจากอะไรนะ Burstbucker หรือ ProBucker นะของ Gibson นะ Gibson Les Paul แล้วประเด็นคือเสียงดีกว่าด้วย ดีกว่า Gibson บางรุ่น หนักไหม แม่งโคตรหนักเลยครับ มีความเป็นวินเทจอยู่แล้วก็เล่น ได้หลายแนว และสาเหตุที่ผมซื้อ Les Paul ก็เพราะว่า Slash ด้วย แล้วทำไมถึงถามว่าถ้าผมชอบ Slash แต่ทำไมผมไม่ซื้อ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ Sunburst ตัว Black Gold Sunburst บ้าง ไอ้ตัวที่มันเขาเรียกกีตาร์ Gibson AFD ของ Slash อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าสี Anaconda ของเขา เพราะผมมองว่าตอนนั้นคนมันใช้เยอะแล้ว แล้วตัวนี้มันเท่ดี pickguard ขาว แล้วมันเป็น ebony มาฮอกกานี แล้วก็ คออะไรมันเป็น ebony เพราะตัวนี้คือ Les Paul Standard Ebony แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นสุดท้าย เป็นล็อตสุดท้ายที่ผลิตใน อินโดก่อนเขาจะย้ายฐานไปที่จีนนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆรุ่นเนี้ยมันมีออกมาเรื่อยๆ มันมีออกมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่า รุ่นของปีเนี้ย serial ของ serial มันก็หายไป <laughs> อันนี้รู้สึกตั้งแต่ปี 2011 เลยมั้งเนี่ย คือรุ่นเนี้ยเหมือนกับจะเป็นรุ่นล็อตสุดท้ายที่เขาออกจากโรงงานอินโดนะ ก่อนจะย้ายฐานไป จีน รุ่นนี้สเปคนี้เท่านั้นนะ ตอนนี้ก็มี ebony ออกมานะ แต่ว่า ความสวยความอะไรราคามันผมมองว่า ไม่ค่อยโอเคเมื่อเทียบกับ ตัวนี้ของผมนะครับ ที่ผมมี อุ้ยแป๊บนึงนะ โหรายการแม่งโคตรเรียวเลย นั่งทำเนี่ยขันน็อตไปอะไร คือฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนี่คือดีมากเลย แล้วตัวนี้เหมือนกับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่มันเก่าและเก็บไว้ในห้องแอร์หรืออะไรนะปุ๊บไอตัว Toggle Switch จะ ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าบางมันจะเกิดอาการไม่ติด นะครับ แล้วปุ่ม volume บางทีหมุนแล้ว ไม่ไปคือ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ผมเอาไปเข้าอู่มาแล้ว เมื่อตอน 3-4 เดือนก่อน เพราะตอนนั้นผมก็อยู่เมืองนอกแล้วผมก็เคยมีช่วงหนึ่งแบกไปเล่นที่เมืองนอกด้วย โคตรหนักเลยใส่กล่องเหล็กไปนะ แต่ว่า ช่วง 3-4 ปีหลังมาตอนนี้ผมหมด passion ขี้เกียจเล่นไปก็ไม่ได้จับตัวนี้เลย แล้วพอปล่อยไว้ก็ คือต้องยอมรับว่าคอดีมากเป็น single cut ที่แบบ single cut เปล่าวะสไตล์ที่ Paul Reed มันชอบเรียกอะ Paul Reed Smith อะกีตาร์ Paul Reed Smith ที่มันเรียกกันอะ คือมันแข็งมากมันดีมากตรงที่ว่า ทิ้งเวลาไปนานคอคืออะไรนี่คือยังไม่มีปัญหา แล้วเหมือนผมลืม drop สายด้วย ตอนนั้นอะ แล้วมัน เลยแล้วแต่ตรงนี้มันก็เกิดอาการหลวมๆอะไรตามสภาพอะผมก็ไปให้พี่ตุ๋ยเขาซ่อมมาก็ตอนนี้ก็กลับมาเล่นได้แล้ว แต่เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนสายแล้วสายมันเก่าแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ผมจะเป็น drop E flat เอาไว้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น drop E แล้วไอสายบนจะเป็น C sharp นะเขาเรียกว่า drop อะไร drop C sharp ปะ เอาไว้เล่นเพลงพวก Guns N' Roses หรือ Silly Fools นะครับ คือมันสู้ได้เลย ตัวนี้เอาไปเล่นบนเวทีมาแล้ว แล้วก็เคยออกงานมาแล้ว ก็ เอาอยู่นะ ถือเป็น Epiphone ตัวหนึ่งที่ กระแทกแล้วกระแทกกับขอบขาเก้าอี้ ตัวที่ดีเลยนะครับ ถึงแม้อะไรมันจะเก่า สนิมเริ่มมาแล้ว แต่ว่าเอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมน่าจะ สุดยอดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมใช้งานมากที่สุดชอบที่สุด แต่ ไม่ได้รักที่สุด รักที่สุดจะเป็น Epiphone เมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็นตัวรองลงมา ตัวนี้ก็จะเป็น Paul Reed Smith SE นะครับ จะเป็นรุ่น เห็นไหม จะเป็นรุ่น 35 ปีนะครับ ของร้าน Music Collection ที่นำมา ตัวนี้มีแค่ 3,000 ตัวในโลกนะครับ คือผมอยากได้ Paul Reed มานานแล้ว แล้วพอทำงานได้เงินก้อนเงินที่ผมเก็บตังค์มาได้จากการทำงาน หลังจากการไปเสียค่าซื้อเอฟเฟกต์อะไรนี้ผมก็อยากได้กีตาร์ ตอนนั้นผมเอฟเฟกต์ผมยังไม่เยอะ แต่ผมอยากได้กีตาร์ตัวที่ เอามาเล่นได้หลายแนว แล้วตอนนั้นผมบ้า รู้สึกบ้า ผมบ้านี่มากเลย มาร์คทิมอนตีอะครับ แล้วก็โอเรียนที่อะครับ เพราะผมไปดู ป๋าอลิสคูเปอร์คอนเสิร์ตอะเพลงผมดูอยู่แล้ว แล้วก็ไปเห็นว่า เฮ้ยเขาใช้ Paul Reed ด้วย แล้วก็แบบ คนไทยหลายๆคนก็ใช้ Paul Reed นะครับ คนดังหลายคน ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ใครนะ พี่แชมป์ปะอะไรที่ตอนที่เป็น มือกีตาร์ให้ Instinct เมื่อก่อนนะ ตอนนี้แกย้ายวงใหม่จำชื่อวงไม่ได้แล้ว แล้วก็จะเห็นคุณ เขาเรียกว่าเขาชื่ออะไรนะ โหคุณต้องแกนเอ็กอะ <laughs> หัวหน้าแกนเอ็กพ่อของคุณโตศักดิ์สิทธิ์ของโตศักดิ์สิทธิ์ ใช่ป่าวะ พี่โตอะพี่โตที่เล่นเปียโนอะจำชื่อไม่ค่อยได้ แล้วตัวนี้ก็คือจะเป็น Three-way Switch นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรวะ เอาไว้ตัด single coil นะปิกอัพตัวนี้เป็นปิกอัพโรงงาน จะเป็นปิกอัพอะไรนะ 1 TC 1 กับ TC 1 S หรืออะไรสักอย่าง ดีเลยนะ เอาไว้เล่นเล่นเมทัลเล่นอะไรได้ ถ้าเกิดเราปรับดึงเป็น single coil ตรงเนี้ย แล้วก็คือถ้าเป็น Paul Reed Smith รุ่นอื่นๆมันจะเป็น ดึงปุ่มโทนเอาหรือปุ่ม volume เอานะครับ แต่อันนี้ ก็คือ plain ๆเลยง่ายดีนะครับ อย่าง บางคนที่แบบเป็นกีตาร์สไตล์โบราณอย่างซันตาน่าเขาจะมีแบบ เล่นปุ๊บ พอโซโล่เสร็จปุ๊บเขาก็จะบิดเนี่ยบิดเนี่ยเพื่อปิดเสียงให้มันเป็น sustain เป็นเทคนิคของคนสมัยเก่า ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ สปริงอะไรทุกอย่างก็ ดีมากไม้สวย ตัวนี้จะเป็น frame maple double cut นะครับ อันนี้เรารู้แล้ว double cut เพราะมันจะเป็นสองเว้านี้นะ ถ้าเป็นเว้าเดียวก็จะเป็น single cut ไม่รู้นะ มัวหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลิตที่อินโดอยู่แล้วนะครับ ลูกบิดทุกอย่างก็เป็นของ Paul Reed เมกานะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้ที่สำคัญที่สุดคือ inlay ที่เป็นรูปนกมันอะ คัดของ custom 24 คือถ้าเป็น Paul Reed SE อะส่วนมากจะเป็น inlay ธรรมดาแบบนี้แต่ตัวนี้จะเป็น inlay ที่ Paul Reed Smith เมกาใช้นะ จะเป็น Paul Reed ที่ตัว original ดั้งเดิมเลย เพราะว่า inlay มันสวยสวยมาก กีตาร์นี้เป็นกีตาร์ที่ ปวดหัวมาก เวลาผมใช้ เพราะว่าหนึ่ง หมายถึงว่าเวลา maintain นะ หรือเวลาซ่อม เพราะว่าท่านหนึ่ง เป็นกีตาร์ที่โคตร sensitive ปรับนิดเดียวแม่งเพี้ยนหมดเลย คือต้องคนปรับเป็นจริงๆ ผมเลยไม่กล้ายุ่งกับมันเลยตัวนี้ สอง low action มากๆ ตัวเนี้ย โคตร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  low แล้วก็เป็น custom 24ที่ มันล้วงได้ง่ายด้วย นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ไนกี้นะ นี่คือ Grup Gear ที่เขามาปิดอะไรนะ เวลาเล่น tapping เล่นอะไรผมก็จะเลื่อนขึ้นมา อย่างเพลงอกหักบอดี้อย่างเงี้ยผมก็จะเลื่อนขึ้นมาเพื่อจะปิดกัน noise กันอะไรที่มัน กดพลาดหรืออะไรไปนะ เมื่อก่อนก็ผมก็จะใช้เป็นถุงเท้านะ <laughs> ถุงเท้าตัดหัวแล้วก็มาม้วนเอานะครับ Paul Reed Smith ตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมซื้อ Paul Reed Smith เพราะอะไร เพราะว่ารุ่นใหม่อ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะเป็น SE จบ แล้ว PRS แต่เดี๋ยวนี้คือเขาใส่ลายเซ็น คุณ Paul Reed Smith เขาใส่ลายเซ็นของเขาลงมาแล้วนะครับ ผมก็เลยถือว่าเฮ้ยแม่งมีความเป็น Paul Reed Smith มาก ๆ ไม่ใช่ SE นะ SE นี่ย่อมาจากStudent Edition นะ คือราคาจะถูกลงมาค่อนข้าง คือเกือบครึ่งหนึ่งเลย บางตัวก็เกินครึ่งนะครับ แล้วก็ ฐานผลิตตัวนี้อยู่ที่ อินโดนะครับ งานค่อนข้าง เนียบ แล้วก็ SE นี่จริงๆ ก็มีคนใช้นะ หมายถึงว่าใช้บนเวทีเลยนะ เล่นคอนเสิร์ตอย่างซันตาน่าอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ SE Santana นะ เขาจะมี ตัวที่เป็นของเขาไอตัวสีทองของเขาอะ รุ่นหนึ่งที่เขาช่วงหนึ่งเขาโปรโมทอยู่ แล้วแกก็ใช้หลายคอนเสิร์ตเลยนะ คาร์ลอสซันตาน่า และ <laughs> ประเด็นคือมันเขียนว่า SE Santana ด้วยนะ คือไม่ได้เป็นแบบเป็นลายเซ็นพอลิอย่างนี้นะ แล้วก็ตอนนั้นก็จะมี Orianthi มีกีตาร์ผู้หญิงคนนึงผมชอบมาก คนที่เล่นให้ไมเคิลแจ็คสันกับอลิสคูเปอร์นะฮะ เขาก็จะเป็นตัว O ตรงเนี้ย Orianthi ตรงนี้ ซึ่งไม่มีแล้ว โอ้โห ผมไปอยู่ไหนมาวะแม่งแบบ โคตรอยากได้ คือ แล้วแกก็แล้วพี่แกก็เจ๊แกก็เคยเอาไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วย ตัว Orianthi แก แต่ปกติแกจะใช้เป็นไอตัว custom 24ตรงเนี้ยแหละ แต่ว่าจะเป็น สีอะไรนะ แบบสีขาวแล้วแกมีติ๊กเกอร์มีอะไรติด ไม่รู้เหมือนกันแกเห็นเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีก็ใช้สีม่วงบ้างสีอะไรบ้าง นะครับ ก็นี่ก็เป็นที่มาของหลายๆอย่างของผมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ตัวที่ผมชอบตัวนี้มาก เพราะว่า มันดู โมเดิร์นและในเวลาเดียวกันมันดู เขาเรียกว่าอะไรวะ เออช่างมัน จบแค่นี้แหละขี้เกียจรีวิวแล้ว โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ เพราะว่านี้มันยังมีกีตาร์อีก 3 ตัวนะครับ ก็คือยังไม่ได้เอามายังอยู่ในอู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่กับพี่แป๊ะซินโดรมนะฮะก็คือ Schecter Damien Elite หรืออะไรวะ Damien อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็น7สายผมก็เลยไปขอแกมา แกก็ ตอนนี้ก็อยู่กับเขาอยู่นะ ยังไม่ได้เอามานะครับ แล้วก็จะมีของผมอีก2ตัวอยู่กับพี่ตุ๋ยเดี๋ยวผม จะมีเรื่องราวมากเลยตัวนั้นนะ2ตัวนั้น เดี๋ยวยังไงผมเอากลับมาแล้วเดี๋ยวทำเป็น EP part 2ไว้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพอเป็นภาคเอฟเฟกต์เป็นอะไร แล้วก็ทดลองเสียงก็ค่อยเปลี่ยนเป็นอีก EP มันจะได้ไม่ทับกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ นั่นแหละ คนดูแม่ง EP 1 คนดูเยอะมาก EP 2 3 4 มันจะค่อยๆ ได้ลงไปสุดท้ายมันจะเหลือผมดูคนเดียวแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ
หนูเปียโนมากับพี่หรือมากับแอมลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้น